เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ โอ้โห เกมนี้นะครับ ไม่เล่นนานมาก ไม่ได้เตะเลย 4-5 เดือนนะครับเพื่อนๆ หลังจาก แม่งโดนแบนไปเพราะว่าเล่นเท่าไหร่ก็ตกดำเล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ เล่นยังไงก็ไม่แตกนะ แต่เป็นเกมในตำนานของกูเลยนะครับเพื่อนๆเคยไหลสูงสุด 200 กว่านะครับเพื่อนๆฮือฮามากในช่วงนั้น ก็ลองสักหน่อยนะครับ เมื่อก่อนเป็นลูกรักเลยนะทุน 2,000 นะครับเพื่อนๆ แต่จะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG VP แล้วก็ Joker นะครับ แจ้งค่ายละ 4 เกมนะครับ 7 รอบ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะ มีกลุ่มได้เปรียบแน่นอนนะ มึงไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มานะ มีแอดมินแจ้งเกมแตกมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึง มันมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วย การปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมา ไม่ได้แตะเลยนะครับ 4-5 เดือน ไปเทคนิคเดิมก่อน bet ทิ้ง ลองดู หลังจากช่วงนั้นนะครับ ตัดสินใจ เลิกเล่นก่อน เพราะว่า เล่นยังไงก็ไม่แตกนะครับ ตกดำเป็นว่าเล่นเลย ผ่านตกดำก็ไม่จ่ายนะครับ ลองดูช่วงนี้ นานมากๆเลย เมื่อก่อนนี้เป็นลูกรักเลยเกมทำเงินของกูเลยนะครับ นี่รอไหลสัก4ช่อง5ช่องสวยๆนะครับ เดี๋ยวซื้อ ฮึบ ไหลไหมไม่ไหล9เกมนี้บังคับซื้อเล่นให้ตายยังไง โอ้โห scatter 2มาลองดู bet ทำมาหากินไม่ใช่ดิ bet 10ดิ750ถูกแล้วจะกดทำไมเนี่ยไอ้ห่ามา นี่เหลือไว้ 1,200นะครับกันเหนียวไว้มาเพื่อนๆไฮไลท์ของเกมนี้กงล้อนะครับ บับบับบับผ่านไหมผ่านไหมโอ้โหอย่างสวย หมายเลขเอาไงดี หมายเลขเอาไงดี มาแปลกๆกูไปก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมาแปลกๆแบบนี้คูณ3ก่อนแล้วกัน ดอกแรก โอ้โหไม่ไหล ไม่ยืดเยื้อนะครับคีโอแตกคือแตกเลยแตกหนักด้วยที่สำคัญ เกมในตำนานของ PG นะครับเกมเก่าเกมแก่เลย สถิติทำไว้คือ213นะครับเพื่อนช่วงนั้นฮือฮามาก หาว่ากูไปดูคลิปมามั่งอะไรมั่งไอ้ห่าเลอะเทอะ ปัญญาอ่อนนะครับ มา6หมุนตอนนี้คูณ10ถือว่ายังเบาๆอยู่โอ้ scatter ไม่ชอบเลยนะเพราะเกมนี้ฟรีลงยากนะครับในฟรี ขอลายคำนวณสวยๆตัวแพงลงนะครับ คีโอก็ได้หรือว่าไม้กางเขนก็ได้โอ้โหลุ้นฟรีแล้ว มาไหม นับครั้งได้เลย กูปั่นไปสัก 40-50 คลิปนะฟรีในฟรีสักครั้งสองครั้งได้รู้สึก ตัวนี้ได้อยู่จะไหลไหม ไดเป่าผมมาดิ ฮึบมาอีก2 28แล้ว วายอีก2สวย31มาอีก1 12ตัวแล้ววายอีก3 15สวย37มาอีก2เอาดิ มาดิ43ยังไงต่ออย่าหยุด20ตัว โอ้โห รายนี้เท่าไหร่ bet 10 2,760มาถึงก็บวกเลยง่ายๆเลยนะครับเพื่อนคูณ46วายอีก1 49 294ของงามๆนะ คีโออ่ะ ขอตัวแพงสักดอกได้ไหมโอ้โห หมุนสุดท้าย จบที่คูณ49 3,500นะครับ12โอ้ถ้าเป็นเกมอื่นนี่ ถือว่าแตกหนักแล้วแต่ว่าคีโอถือว่าเบาอยู่นะครับ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่กูถอยแล้วนะครับแต่แม่เตะนานเลยลุยต่อแล้วกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวลองดันเบ็ดขึ้นแล้วกันไม้ต่อไป ขอหน้าสวยก่อน พูดถึงก็ถอยแล้วนะครับเพื่อน ทุนเท่าไหร่ 2,000 บวกมา 2,000 กว่า ถ้าเป็นเกมอื่นนี่คือแตกหนักอุ้ยคีโอโอ้โห แบบนี้ต้องซื้อ มาตอนนี้อยู่ที่ 4,700 นะครับ เอาไงดีสัก 30 30 ไม่รอดเอา 20 กัน 20 เท่าไหร่ 1,500 อ่ะไป เหลือ 3,200 นะครับเพื่อนๆมารอบที่2แม่งรอบแรกหมุนผ่านด้วยรอบ2เสียวๆอยู่นะ ยังไงล่ะเพื่อนเอ้ยเอ้ยโอ้โห2 มิลไอสัตว์ ฮึบฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รอบที่แล้วคูณ3รอบนี้ขอไปต่อ ยังไงโอ้โหเสียวไส้ บวก4ติด เอาละจะจ่ายไหมแค่นั้นเอง ดอกแรก เอาไม้กางเขนกับขนนก ตัวแพงตัวนี้ ไม้2ขนนก8กางเขน10วาย1โอ้วายมันได้กางเขนเหรอ ไม้2โอ้เป็นน่าจะเป็นตัวหลัก เอาดิคูณ25เปิดได้สวย โอ้โหวาย3ไม้2โอ้โห เอาไม้แรกไม่มาตัวแพงมาไม้นี้25ตัวขนนก8คูณ41ตกนี้เท่าไรเอ่ย 8,700 โอ้โห 12,000 กำไร 10,000 เอ้ย เอ้ยคิว49เลย8หมุนตอนนี้แตก 11,500 โอ้โหจัดให้สะสม สาสมใจเลยทีเดียวคิวโอไม่เล่นนาน ไม้2โอ้โห57นะครับอีก7หมุน 2,300 ตอนนี้ 15,000 ไอสัตว์กำไร 13,000 แล้ว เอาวะคีโอ scatter มาทำอะไรมาทำอะไร610กับ6หมุน ยิ้มเลยกู65เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ในฟรี โอ้โหแบบนี้ก็สวยดิ บวก10หมุนนะครับเพื่อนๆตอนนี้คูณ73ลุ้นสถิติใหม่ได้เลยนะ อย่าว่าวพอ เอ้ยว่าว2เอ้าว่าว3เฮ้ย โอ้โห เสียของ โอ้โห5ดอกแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห6ดอกเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหจะให้เพื่อแบบนี้ โอ้โห ว่าไว้8ดอก6หมุน โอ้โห เอา ยังไงมาอีกไหม โอ้โหไม่ลงจะลงอยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้โหว่าวล้วนๆเลย14หมุน มาจ่ายดอกที่10โอ้ยแม่งเสียของว่ะโดยเฉพาะเกมนี้นะครับเพื่อน แม่งเอ้ยคูณ93โอ้โห แบบนี้ก็จบดิ โอ้โหเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรในฟรี เอามาจ่ายดอกนี้ โอ้โห101โอ้โหเสียดายของ 2,400 หมุนสุดท้าย โอ้โหจ่ายดอกเดียว ในฟรี14หมุน โอ้โหแต่จบโหดมาก 17,000 กับ16 บาทนะครับเพื่อนๆโอ้โห ทำคลิปมาเยอะมากเล่นมาเยอะมาก KO นะครับในฟรีนี่รอบที่2ที่3ไม่แน่ใจโอกาสลงนี่ยากมากนะครับในฟรีมัน โอ้โหตอนแรก กะจะมาเล่นมาดูเชิงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทุน 2,000 ก็ดอกแรกผ่านดำนะครับ ปกติหมุนนี่ยากมากเกมนี้โอกาสตกดำค่อนข้างบ่อยนะครับก่อนหน้านี้คือแบนโดนแบนเลยไม่มีใครเล่นเลยนะครับกูไม่เล่นเลยนะครับเล่นเท่าไหร่ก็ไม่จ่ายตอนนี้กลับมาโอ้โหสุดยอด KO นี่อะไร KO ของแท้ต้องจ่ายแบบนี้นะครับเพื่อนแต่เสียดายนะครับไม้2กดไป 1,500 โอ้โห14หมุนจ่ายดอกเดียว สถิติไว้คือ213นะครับตอนนี้คูณ101ถ้าจ่ายดีนี่ทะลุแน่นะครับเสียดายนะครับมันยากอยู่แล้วแต่เคยทำได้ไง ถ้าคูณ101ก็ถือว่ายากไหมก็ยากแต่ว่าในฟรีมันเป็นไปได้หมดนะครับก็ทุน 2,000 ตอนนี้ 20,000 บวก 18,000 โอ้โห KO ดั้งเดิมต้องแบบนี้นะครับเพื่อนอ่ะวันนี้2ไม้นะครับเพื่อนปกติจะจอดแค่ไม้เดียวพอแล้วนะครับแต่ว่าคือไม่เล่นนานแม้แตะเลย 4-5 เดือนลองหน่อยนะครับเบ็ด20กดไป 1,500 นะครับโอ้โหแตกมา 17,000อ่ะก็พอแล้วนะครับ10 กว่านาทีแล้วนะครับเพื่อน เยอะไปแล้วก็ก่อนจากไปนะครับก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ